ทำนายฝันฝันว่าฟ้าผ่า ฝันว่าฟ้าผ่าถือเป็นฝันที่มีพลังและสื่อถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันมักเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันหรือโชคชะตาที่จะเปลี่ยนแปลงแบบพลิกผัน ถ้าฝันว่าฟ้าผ่าลงใกล้ตัว คุณอาจจะได้รับข่าวดีแบบสายฟ้าแลบเช่นการโปรโมทงานแบบไม่คาดคิดหรือมีโชคลาภก้อนใหญ่ ถ้าฝันว่าฟ้าผ่าลงบ้าน บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตครอบครัวอาจมีเรื่องตัดสินใจเกี่ยวกับทรัพย์สินหรือการเริ่มต้นใหม่ ถ้าฝันว่ามีคนถูกฟ้าผ่า อาจสื่อถึงการจบความสัมพันธ์เก่าหรือการจากลาอย่างรวดเร็วแต่จะนำไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่า ดวงความรัก คนโสดอาจได้พบรักใหม่แบบไม่ทันตั้งตัวจากเหตุการณ์หรือสถานการณ์ที่พลิกผัน คนมีคู่มีโอกาสทะเลาะหรือเข้าใจผิดกันกระทันหันควรมีสติพูดคุยด้วยเหตุผล ดวงการเงิน ระวังรายจ่ายกระทันหันเช่นเครื่องใช้ไฟฟ้าเสียหรือต้องซ่อมแซมสิ่งของที่ไม่คาดคิด แต่มีเกณฑ์ได้โชคลาภแบบฟ้าแลบเช่นการถูกหวยหรือได้รับของขวัญที่มีค่า ดวงการงาน อาจมีการเปลี่ยนแปลงงานหรือย้ายตำแหน่งแบบไม่ทันตั้งตัว ใครที่กำลังรอข่าวเรื่องงานอาจได้ข่าวเร็วๆนี้ในทางที่ดี